เดี๋ยวเราจะไปชิมนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ต้องรอ5 โมงเย็น
รอ
<laughs> ถึงจะซื้อ
5 โมงเย็น
ใช่ถึงจะซื้อได้นะเนี่ย ทุกคน มา เรามาทดสอบมาทดลองน้ำบ๊วย ครั้งแรกไม่ต้องหูไกลไกล กบจะแต่ที่กบเห็นน่ะเขาใส่โซดา แต่กบจะลอง กบนี่ก็ช่างลอง ดูว่ามันเป็นแบบไหนเห็นเขานิยมดื่มกันกบก็ อันไหนที่แบบว่า เรียกว่าอะไร กลิ่นมันก็แบบกลิ่นบ๊วยดองอ่ะทุกคนเข้าใจไหมมันก็เป็นบ๊วยใช่ไหมแต่กลิ่นแบบ กลิ่นบ๊วยอ่ะบ๊วยดองอ่ะทุกคนชิมเลย รสชาติครั้งแรกเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์เหมือนเป็นแอลกอฮอล์ แต่พอแป๊บเดียวมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรกินเข้าไปปุ๊บแอลกอฮอล์เตะเลยแต่พอกินเข้าไปรสชาติหลังจากความรู้สึกหวานเจี๊ยะเลย หวานเหมือนน้ำหวานอะ ความรู้สึก หวาน หวานอะแต่ถ้าหนูพูดว่าหวานคุณอำนาจไม่เชื่อหนูแน่นอนจริงๆมันหวานอะลองชิมดู
ไม่ได้ใช่ไหม
นิดเดียว
มันขม
มันเป็นบ๊วยแล้วก็หวานหวาน
มันคล้าย โอ้ยดองคล้ายอะไรเนาะ
ดองก็บ๊วยอ่ะ บ๊วยมีแป้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แป้งเขากินใช่ไหมไม่เค็ม
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ใส่ไม่ใส่ไม่ได้เลย
ไม่เนี่ยกางเกง
ใส่ได้สิ
เอาไหมไม่เอา
ทุกคนมันเหมือนน้ำบ๊วยดองอ่ะเนาะที่รัก
นี่ของหนูนะ
กินต้องไปทุกอย่างครับ
ทุกคน กบไป ตลาดนัดนครถมมาแป๊บเดียวดูสิวกบขึ้นขี้ฝุ่นเต็มเลยทุกคนมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร มันเป็นเหมือนน้ำบ๊วยอ่ะ มันเป็นเหมือนบ๊วย น้ำหวานอ่ะ กบว่าไม่จำเป็นต้องใส่อะไร ไม่จำเป็นต้องผสมอะไรเท่าที่กบไปดูเขารีวิวหรือว่าอะไรเขาใส่โซดา แต่กบสำหรับกบว่า ไม่ต้องตัวเนี้ย ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็คือหวานจ้อยเลย ไม่ได้ อะไรเขาเรียกอะไร ไม่ได้รีวิวนะแต่มาแชร์เนาะเอามาแชร์แล้วก็ไม่แนะนำหยอง ชิมคำเดียวเจ้าว่ามันหวาน มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาชิมค่ะ นิดหน่อย หวานไหม นะเห็นไหม มันไม่ตอนแรกมันคือเหล้าเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเหล้าแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันหวานเนาะ กินได้คล่องคอ <laughs> แต่คุณอำนาจบอกบ่อาย หวานบ่เอาบ่
ไม่ได้กินข้าว
ทุกคนจ๋ามาดูแอลกอฮอล์ของมันกัน อยู่ตรงไหนนะ นี่ทุกคน 15 ดีกรี เด็กไม่แนะนำนะจ๊ะ การดื่มสุราเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะทุกคน ดื่มไปประมาณครึ่งไม่ถึงมันเลยครึ่งอ่ะทุกคน รสชาติมันอร่อยดีก็เลยแวะไปอีกวันนี้ทุกคน ในร้านอ่ะมีอยู่3ขวด เมื่อวานกบเห็น3ขวดนี้ก็คือ2แล้วก็3ขวดนี้นะทุกคน แล้วสาขาที่บ้านกบมีอยู่3ขวดจริงๆนะ วันนี้กบไปก็ยังเหลือ2ขวดทุกคน ก็ถามพนักงานบอกว่า ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ เอามาอันนี้เอามา2ขวดนี่จะเอากลับอเมริกานะทุกคน ก็คือแบบว่ารสชาติมันโอเค ถูกใจก็เลยเอากลับอเมริกาสัก2ขวดนะคะ